วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
นี่แกมาทำไมอ่ะออกไปจากตึกนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ
ต้องมาไล่ฉันหรอกฉันมาหาเมียฉัน
เฮ้ย
พี่ปีมาเลยค่ะ
เฮ้ยปี
ปี
ปีมาทำไมอ่ะ
ปี ปีปี
ปี แกออกไปเลยนะ
ปี
มาทำไม
พี่เชนมาทำไมคะ
พี่มารับปีกลับบ้านนะ
ปีอย่าไปฟังมันนะ นึกไว้ว่าเมื่อคืนมันทำอะไรกับปรีกับลูกไว้บ้างอย่าไปฟังมันเด็ดขาดพี่สมองพากลับร้านเดี๋ยวนี้เลยไปปีไป
ปีปีปีฟังพี่ก่อนปี
โอ๊ย
ปี
ไม่ได้ใช่
ปีฟังพี่นะ เมื่อคืนพอปีพาลูกไปจากบ้านอ่ะ พี่รู้สึกว่าพี่อยู่คนเดียว พี่ไม่เหลือใครแล้วพี่นอนไม่หลับ
ปีอย่าไปฟังมันอย่าไปฟังมันมันตอแหลพี่สมองพากลับร้านเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องมายืนฟังมันเลยไป
ปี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 
นี่ อีราเชนกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่ขอโทษจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นพี่สัญญาว่าพี่จะไม่ทำแบบนี้อีก พี่จะเป็นพ่อที่ดีเป็นผัวที่ดี พี่กลับอยู่กับพี่ที่บ้านนะนะพี่
โอ๊ยอีราเชนกลับไปเดี๋ยวนี้นะปีกลับไปเดี๋ยวนี้พี่สมองพากลับไปเร็วๆอ่ะ
ไปค่ะ
หยุดกลับไป
จะให้พี่ขอโทษกี่ร้อยกี่พันหนก็ได้ กลับไปอยู่ที่บ้านกับพี่นะ นะปีนะ
โอ๊ยปีอย่าไปฟังมันมันตอแหละพี่สมองพากลับไปไปแล้วค่ะไม่งั้นฉันจะไล่แกออกกลับ
ปี ปี ปีกลับไปอยู่กับพี่นะปี
พี่พี่ปีไป
ไปเดี๋ยวนี้
ปี
นี่
ค่ะพี่ปี
อีราเชนกลับไปไม่กลับใช่ไหม
ปี
ใช่ไหมไม่ ไม่กลับใช่ไหมคราวนี้กลับได้หรือยัง
พี่เชน
ปีกลับไปอยู่ที่บ้านกับพี่นะ
พี่เชนกลับไปก่อนนะคะ ลีไม่อยากกลับไปอยู่กับพี่ตอนนี้
แกเห็นหรือยัง ว่าเมียแกเขาทิ้งแกแล้วเขาไม่เอาแกแล้ว ไม่ต้องมาแล้วนะที่นี่ แล้วก็ เตรียมหาข้าวหาน้ำกินเอง เพราะว่าต่อไปนี้เนี่ย จะไม่มีปรีเป็นขี้ข้าแกอีกแล้ว แล้วก็หาที่อยู่ใหม่ด้วยนะจ๊ะ
ทำไมต้องหา
ก็เพราะว่าฉันหาหลักฐานได้แล้วว่าปรีเป็นคนจ่ายค่าบ้านทั้งหมดฉะนั้นฉันก็จะจ้างทนายความให้ฟ้องหย่ากับแก แล้วก็ให้ปรีได้บ้านทั้งหมด ฉันจะทำให้แกไม่เหลืออะไรเลย แต่ว่า ถ้าแกไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นแล้วก็ ก็ก้มลงกราบตีนขอร้องฉันสิ เผื่อฉันจะเมตตาคุยกับปรีให้ กราบสิ กราบสวยๆจ้ะ
เฮ้ย นี่ พี่มางอพี่ปลีเหรอ อย่าบอกนะเนี่ยว่าโดนพี่ปลีสาดน้ำมาเนี่ย
เจ้านายแกสาดน้ำไล่ฉัน แต่พูดไปมันก็ ยังน้อยไปเลยสำหรับที่ฉันทำกับพี่สาวแก
โห นี่สำนึกผิดเหรอเนี่ย ฉันไม่คิดเลยนะว่าคนอย่างพี่อ่ะจะสำนึกผิดเป็นด้วย คิดว่าจะอาละวาดเป็นอย่างเดียวแล้วก็มาลากพี่ปีกลับบ้านซะอีก
ในสายตาคนอื่นฉันคงดูเลวมากเลยนะ
นี่ รู้สึกเสียใจเหรอ ฉันไม่คิดว่าคนอย่างพี่จะรู้สึกอะไรนะเว้ย เพราะถ้าพี่รักเมียพี่จริงอ่ะ พี่คงไม่ปล่อยผู้ชายคนไหนมาปั้มเมียพี่หรอกปะ
ฉันรู้นะว่าสิ่งที่ฉันทำมันผิด แต่มีใครรู้ปัญหาของฉันบ้างวะ ทั้งหนี้ส่วนตัวหนี้บริษัท ลูกค้าไม่ซื้อทัวร์ ไม่ใช่ฉันคนเดียวนะเว้ยที่เดือดร้อน ลูกเมียฉันเดือดร้อนตามไปด้วย แต่พูดไปมันก็ผิดอยู่ดีอะ ที่ใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยวิธีระยำระยำแบบนั้น
เอาจริงปะ พี่รู้ตัวแล้วอ่ะก็ดีเว้ย แต่ถ้าพี่รักพี่ปลีจริงอ่ะ ฉันว่าพี่ปล่อยพี่ปลีกับโปรยมันไปเถอะ ไม่ต้องมายุ่งกับพี่ปลีอีกเพราะแค่เนี้ยพี่สาวฉันก็เสียใจมามากพอแล้ว
นะ
อะไรอีก
ฉันฝากบอกลูกกับเมียฉันด้วยนะ ฉันขอโทษ
ฉันจะโทรหาทนายจะได้รีบจัดการเรื่องหย่าเธอกับราเชนมันจบๆเร็วๆ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวปรีจัดการเอง
ถ้าปล่อยให้เธอจัดการเองน่าจะไม่ได้หย่าแล้วปรีเพราะเดี๋ยวไอ้ราเชนเนี่ยมันก็ต้องกลับมากล่อมเธอให้เธอใจอ่อน ฉันจัดการเองเรื่องเนี้ย
คุณเข็มคะ ปรีขอจัดการเรื่องนี้เองเถอะนะคะปรีขอร้อง
ปรีฉันบอกเธอไว้ก่อนเลยนะ ถ้ามันกลับมาต่อให้มันกราบตีนเธอขอร้องเธอเนี่ย เธอก็อย่ากลับไปหามันเด็ดขาดเลยนะ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ ปรีขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในเวลานี้
โอ๊ย เฮียจะหายหัวไปไหนเนี่ย
กรุณา
พี่เดาว่าปรีใจอ่อนแน่เลยอะ
เอาจริงป่ะพี่หนูก็คิดแบบพี่นั่นแหละ
แต่ดูๆไปอะก็สงสารพี่เขยเธอเหมือนกันนะท่าทางจะรู้สึกผิดจริงอะ
จริงเหรอพี่ แต่สิ่งที่พี่เชนมันทำกับพี่ปีมันก็แรงมากเลยนะ ฉันว่าคนอย่างมันอะไม่น่าจะสำนึกอะไรได้หรอกผัวอะไรพาผู้ชายมาปล้ำเมียตัวเองถึงในบ้าน ถ้าทำแบบนี้กันลงคอนะมันไม่รักเมียตัวเองตั้งนานแล้ว
อืม พี่คิดอย่างนั้นเหมือนกันน่ะ แต่ดูสภาพพี่เขยเธอเมื่อกี้เนี้ย มันน่าสงสารมากเลยนะ คุณเข็มทั้งด่าทั้งไล่ ปกติมันด่ากลับแล้วนะ แต่นี่ยืนนิ่งให้คุณเข็มสาดน้ำยังกับหมูยังกับหมา
แล้วพี่ปีได้พูดอะไรกับพี่กันบ้างหรือเปล่าอ่ะ
ไม่พูดอะไรเลยอะ ตอนเนี้ยปียังใจแข็งได้ แต่ถ้าลูกร้องหาพ่อเมื่อไหร่อะ ปีกลับไปคืนดีกับผัวแน่เลยอะ
อืม อ่ะพี่กันหมวงว่า เราไปทำงานกันต่อเถอะ อืม เวียนหัว มา
คนอย่างฉันขาดได้ไม่ยอมให้ยามคิดอย่างไรจะทำไม่กลัวสิ่งใด
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้ดูได้ที่ วันดี หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต แอปเดียวที่รวมละคร ซีรีส์ วาไรตี้ จากช่องวัน สามสิบเอ็ด และ GMM ยี่สิบห้า และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น GMM ที วี และ Change ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดข้างล่างเลยครับ